รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มีผลกระทบต่อเงินชราภาพหรือไม่ อย่างไร ทำให้เงินชราภาพลดลงหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพ ผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเคยเช่นเดิม หรือที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 กันก็ตามนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคมกันนะครับ เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ประจำวันจันทร์วันที่ 19 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2565 กันนะครับ ก่อนที่ท่านจะติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมให้กำลังใจ ด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้กับช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยนะครับและหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ส่งต่อได้เลยนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม จากกรณีที่สำนักงานประกันสังคม ให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้กู้เงินสินเชื่อผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ประกันตน ที่จะเริ่มให้ผู้ประกันตน ที่ขอรหัสผ่านธนาคารธอส.หรือได้รับรหัสธนาคารธอส.ให้ไปทำเรื่องเข้าร่วมโครงการขอสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป ไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 เป็นระยะเวลา 1 ปีด้วยกัน ซึ่งทางด้านนายบุญสงฆ์ ทัพชยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม สปส.กล่าวว่าโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ประกันตนนี้สำนักงานประกันสังคม ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง กับธนาคารอาคารสงเคราะห์เพื่อให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 6 เดือน สามารถใช้สิทธิ์ในการลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ซึ่งผู้ประกันตน สามารถใช้สิทธิ์ในการไถ่ถอนจำนองที่อยู่อาศัย หรือ รีไฟแนนซ์ จากสถาบันการเงินอื่น รวมถึงเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ เพื่อที่อยู่อาศัย ในบัญชีเงินกู้ที่กู้กับธนาคาร อาคารสงเคราะห์ ทำให้ผู้ประกันตน หลายคนหลายท่าน สงสัยว่าหากผู้ประกันตนกู้เงินสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย วงเงิน 2 ล้านบาท จะมีผลกระทบต่อเงินชราภาพบำเหน็จ หรือเงินก้อนทั้งหมดจะมีการหักลบหรือไม่ หรือจะมีผลกระทบ มีการหักลบกับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่จะได้รับเมื่อผู้ประกันตนมีการคำนวณเงินสมทบต่อเดือนหรือไม่ ไขข้อสงสัยกันนะครับ สินเชื่อเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยนี้ไม่มีผลกระทบกับเงินบำเหน็จ กับเงินบำนาญชราภาพที่ผู้ประกันตนจะได้รับกันนะครับ เพราะว่าเงินสินเชื่อเป็นเงินสินเชื่อของธนาคารธอส.ที่ปล่อยให้กับผู้ประกันตนกู้ และผู้ประกันตนจะต้องคืนเงินต้นและดอกเบี้ยในอัตราที่ธนาคารธอส.กำหนดกันนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับเงินบำเหน็จเงินก้อน หรือไม่เกี่ยวข้องกับเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนที่จะได้รับในอนาคต หรือเมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงกันนะครับ เพราะว่าเป็นเงินคนละส่วน เป็นเงินคนละก้อนกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็น่าจะหายสงสัยกับประเด็นคำถามที่ว่าหากกู้เงินสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยจะมีผลกระทบต่อเงินบำเหน็จต่อเงินบำนาญชราภาพหรือไม่ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อให้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ